คันนี้นะคะ เป็น CAT นะคะ 320e-2 นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะใหม่ แน่นอนว่าสภาพของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่มีอย่างเช่นข้างล่างนะคะ ไม่มีรั่วซึมอะไรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเฟรมนะคะ หรือใบแท็กทุกอย่างคือไม่มีผุหรืออะไรนะคะ และอย่างใบแท็กนะคะ นี่เป็นขนาดกว้างก็คือขนาด 70 นั่นเองค่ะ จากสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบแท็กก็ยังสภาพที่ดีอยู่ ในส่วนของเฟรมเนี่ยก็ไม่มีผุอะไรเลยในช่วงเฟรมก็ประมาณนี้นะคะ sprocket ไม่ว่าจะเป็นโซ่ก็มีความยังใช้ รู้เลยว่ารถคันนี้ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ นี่นะคะภายในค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า 5,000 ชั่วโมง คือค่อนข้างที่จะน้อยสังเกตภายในทุกอย่างยังไม่มีอะไรพังนะคะ ของครบด้วย แล้วก็ในส่วนของเบาะก็ดีด้วยไม่ได้มีปัญหาอะไร ทุกอย่างระบบไฟเต็มค่ะ แล้วก็มีแอร์ทุกอย่าง